แม็กไกวร์ปลื้มค่ะ โขกประตูชัยพาผีบุกดับหงส์แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจค่ะ ที่สวมบทฮีโร่ทำประตูชัยพาพลพรรคปีศาจแดง บุกไปเอาชนะลิเวอร์พูลถึงสนามแอนฟิลด์ไปด้วยสกอร์ 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เกมดังกล่าวแมนยูไนเต็ดบุกขึ้นนำอย่างรวดเร็วในนาทีที่ 2 จากไบอันเอ็มบิวโมก่อนที่ลิเวอร์พูลค่ะจะตามตีเสมอจากโคดี้กักโปนาทีที่ 82 แต่สุดท้ายแม็กไกวร์โหม่งประตูชัยในนาทีที่ 84 พาทีมเยือนบุกไปเก็บ 3 แต้มสำเร็จค่ะ แม็กไกวร์กล่าวว่าชัยชนะเกมนี้มันมีความหมายมากๆ พวกเขาทำผลงานได้ดีกว่าเราในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และมันไม่ดีต่อสโมสรเราเลย เราไม่ได้มอบวันเวลาดีๆแบบนี้ให้กับแฟนบอลมานานแล้ว ดังนั้นการมาถึงสนามแห่งนี้และเก็บ 3 แต้มจึงมีค่ามากๆ มันไม่ใช่แค่ 3 แต้มสำหรับสโมสรและเพื่อนร่วมทีม ผมมาเล่นที่สนามแห่งนี้ 7 ปีแล้ว และการไม่ได้ 3 แต้มเป็นเรื่องยากมากๆ การคว้าชัยชนะนัดนี้เพื่อแฟนๆ และผมหวังว่าพวกเขาจะมีค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมในคืนนี้
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN